วิธีลบเพจ Facebook แบบถาวร เราสามารถทำในมือถือแบบง่ายๆได้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่แอป Facebook เสร็จแล้วกดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปนะครับให้กดไปที่สัญลักษณ์ด้านหลังชื่อตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดไปที่เพจที่เราต้องการจะลบ เมื่อเข้ามาที่เพจที่เราต้องการจะลบได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปกดฟันเฟืองการตั้งค่า เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้กดค้นหาการตั้งค่า เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ลบพิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ ถ้าเกิดกรณีที่เรานะครับเป็นเจ้าของเพจ เราสามารถลบเพจได้นะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาว่า ลบเพจและข้อมูลของชื่อเพจแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าอยากจะปิดเพจแบบชั่วคราว ให้มาเลือกข้างบน แต่ถ้าเราต้องการปิดเพจแบบถาวร ก็ให้มาเลือกหัวข้อข้างล่าง เลือกเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ มันก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับความช่วยเหลือ ก่อนที่เราจะลบเพจ เพื่อนๆนะครับ สามารถอ่านได้นะครับ และถ้าเราต้องการจะลบเพจจริงๆ ในหน้านี้ก็กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ มันก็จะมีข้อมูลที่สำคัญก่อนที่เราจะลบเพจ เพื่อนๆก็อ่านได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ ให้เราป้อนรหัสผ่านบัญชี Facebook บัญชีส่วนตัวของเรานะครับ เข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนก่อนที่เราจะลบเพจ เมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ ให้กดดำเนินการต่อ เสร็จแล้วให้เรากดลบเพจ โอเคครับ จากนั้นนะครับมันจะสลับมาเป็นบัญชี Facebook บัญชีส่วนตัว ก็แนะนำนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ปัดแอป Facebook ออกไปแบบนี้ ปัดเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับเข้าไปที่ Facebook เข้า Facebook มาแล้วนะครับ ให้ลองกดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วให้กดไปที่สัญลักษณ์ด้านหลังชื่อตรงนี้ จากนั้นนะครับ เพจที่เราลบไป มันก็จะไม่มีข้อมูลอยู่ตรงนี้แล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ เราสั่งลบเพจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ เพจที่เพื่อนๆลบไปจะไม่แสดงข้อมูลให้คนอื่นได้เห็น และถ้าหลังจากนี้อีก 30 วัน เพจที่เรากดลบไปจะถูกลบแบบถาวร ไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะกู้คืนเพจ ก็สามารถกู้คืนเพจได้นะครับก่อน 30 วัน ที่เพจนั้นจะถูกลบไปจากระบบแบบถาวรนะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนและข้อมูลในการลบเพจ Facebook แบบถาวร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ